ครับสวัสดีครับผมหมูนะครับวันนี้เราอยู่กับโปรไลฟ์สดอีกแล้วครับวันนี้ผมบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับผ่อนจริงเท่าไหร่ช่วยผ่อน 2,000 บาท 6 งวดนะครับคันนี้เป็นตัว SUZUKI SWIFT นะครับ 1.2 GLX Gear Auto ปี 2013 ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะออกป้ายแดงคันนี้ราคาอยู่ประมาณ 600,000 กว่านะครับอันนี้ผมขายแค่ 289,000 บาทถูกกว่าป้ายแดงเกินครึ่งอ่ะนะครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับผ่อนปกติเดือนละ 5,900 ผมจัดโปรช่วยผ่อน 2,000 บาท 6 งวดเหลือเดือนละ 3,900 เราเอากันแบบนี้เลยนะครับถูกอย่างเดียวคงยังไม่พอต้องดีด้วยเดี๋ยวผมให้ตากล้องพาดูรอบคันเลยนะครับเราเก็บงานแบบละเอียดกริบเลยนะครับก่อนส่งมอบเราตรวจสอบ
Okay.
inspector อย่างดีเลยนะครับคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับเป็นสีขาวมุกนะครับรถไม่มีรอยแผลนะสภาพพร้อมใช้งานนะครับรถเป็นล้อแม็กนะครับรถเป็นล้อแม็กนะไฟหน้าฮาโลเจนนะครับ ดูตามรถรอบคันได้เลยนะครับเป็นสีขาวมุกไม่มีรอยแผลนะสภาพออกไปสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ
Oh my God!
อันนี้ตรวจสอบรถให้หมดแล้วนะครับนะครับดูให้รอบคันเลยแต่กล้องพาดูนะครับ คันนี้เป็นทรง5ประตูนะครับคันนี้เป็น5ประตูนะครับ คันนี้เป็น5ประตูนี่สภาพสวยงามเลยเม็ดอาร์ตอะไรยังอยู่ครบเลยนะครับไม่มีรอยขยับเลยนะครับไม่มีรอยขยับเลย SUZUKI SWIFT คันนี้สวยเลยนะครับ นี่เห็นไหม นี่ อันนี้แบบภายในห้องโดยสารนี่ไอ้ตรงยางอะไหล่นี่แบบกิ๊บๆเลยแต่กล้องซูมได้เลยนะครับไม่มีรอยทำสีไม่มีรอยเลยนะครับ ดูด้านหน้าสวยด้านข้างสวยด้านท้ายสวยเรามาดูด้านฝั่งขวากันนะครับนี่เราดูด้านฝั่งขวากันเห็นไหม อันนี้ขัดเคลือบสีให้เรียบร้อยแล้วไม่มีรอยแผลสภาพออกไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ สภาพออกไปพร้อมใช้งานได้เลยเรามาดูภายในกันนะครับเดี๋ยวเปิดภายในให้ดูนะครับภายในดูด้านท้ายก่อนก็ได้นะครับ นี่อันนี้เป็นตัวเบาะกำมะหยี่นะครับเป็นตัวเบาะกำมะหยี่ไม่มีรอยขาดนะสะอาดสะอ้านนะครับสวยงามนะครับ ดูด้านท้ายเสร็จแล้วเรามาดูด้านหน้ากันนะครับด้านหน้าคันนี้ก็เป็นตัวปุ่ม push start กุญแจรีโมทพวงมาลัย multifunction แอร์ auto นะครับเราผมลองสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่เป็นปุ่มสตาร์ทเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับเลขไมล์อยู่ 140,000เองนะครับ เครื่องเสียงก็ ดังเลยนะครับใช้ได้นะครับ
อาหารสุนัขและแมวเกรดพรีเมียม
นะครับ เครื่องเสียงก็โอเคนะครับเลขไมล์น้อยด้วยเดี๋ยวเราเปิดหน้าห้องเครื่องดูกันนะครับ นี่ผมดับเครื่องก่อน ถือว่าเปิดมาแล้วถือว่าโอเคเลยนะครับถือว่าดูแลรักษารถได้ดีเลยนะครับทำสปาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับตาม
Okay.
แนวตะเข็บเม็ดอาร์ตโครงสร้างรถยังอยู่ครบนะครับไม่มีชนหนักนะครับเห็นไหมให้ตากล้องแพนดูได้เลยนะครับไม่มีชนหนักนะครับเลขตัวถังก็มีครบนะครับตัวรถไม่มีตัดต่อนะครับหากตรวจพบรับประกันรับซื้อคืนเต็มจำนวนเป็นรถถูกกฎหมาย 100% นะครับ คันนี้ฝากไว้นะครับ ถ้าสนใจตัว SUZUKI SWIFT นะครับ สวยๆ แบบนี้นะครับ ก็ทักเข้ามาในคอมเมนต์ข้อความได้เลยนะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับ ตัว SUZUKI SWIFT 1.2 GLX เกียร์ออโต้ปี 2013 รุ่นท็อปสุดนะครับ ราคาแค่ 289,000 บาทเอง เอาแบบคุ้มๆ แบบนี้เลยนะครับ ผ่อนปกติผ่อนจริงเดือนละ 5,937 บาท ช่วยผ่อน 2,000 บาท 6 งวด หรือเดือนละ 3,900 คุ้มกันแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดสนใจรถคันไหนนะครับ ก็ทักเข้ามาในคอมเมนต์ข้อความหรือโทรเข้ามาสอบถามก็ได้ครับ เรามีทีมงานฝ่ายขายคอยดูแลให้อยู่แล้ว 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เลื่อนไว้เดี๋ยวหายนะ เลื่อนไว้หน้าฟีดตัวเองเลยนะครับ ใครสนใจรถดีก็ทักเข้ามาได้เลย งั้นวันนี้ผมไปก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.